ไก่ย่างแดงสูตรทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพ ดูดูพี่น้องดูอียอสีสันน่ากินอย่างแรงนี่อื้อหือ มาดูขั้นตอนการทำกันเลย พี่บ่าวใช้สะโพกไก่ทั้งหมดสองกิโลและอันดับแรกนะ พี่บ่าวก็จะแล่ไก่ให้ดูสะโพกไก่ก็จะมีกระดูกแบบนี้นะ ก็ใช้มีดหั่นลงไปเลยแบบนี้ฟุบข้างๆกระดูก จากนั้นก็แล่ออกไปด้านนอก เรียกว่าเลาะเลาะออกไป ให้กระดูกมาอยู่ด้านนอก เห็นแบบนี้ เอาละด้านนี้มันสูงเกินไปนะ พี่บ่าวแนะนำว่า ก็แล่แบบนี้ ให้ออกไปอยู่ด้านนอกเช่นเดียวกัน แล้วก็จะทำให้ดูว่าไก่ของเราก็ได้ชิ้นใหญ่แบบนี้ อืมแบบนี้เลย มาละเดี๋ยวพี่บ่าวทำส่วนนี้ให้เสร็จนะ ไปดูขั้นตอนต่อไป ก็แล่เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ก็จะได้ชิ้นไก่แบบนี้เลย ขั้นตอนการหมักให้ไก่ได้สีน่ากินแบบที่เห็นนะ พี่บ่าวก็ใช้ผงหมักไก่ย่างแดงสูตรอีซี่หนึ่งซองนี้สามารถหมักไก่ได้ เจ็ดถึงสิบ กิโล ถ้าพี่น้องใช้ไก่หนึ่งกิโลก็ใช้สี่ช้อนแบบนี้พอดีพอดีไม่ต้องพูน ประมาณนี้ ใส่ลงไปหนึ่งช้อน ของพี่บ่าวไก่ทั้งหมดสองกิโลนะ ก็ใส่ไปทั้งหมดแปดช้อนในนี้พี่บ่าวตวงไว้แล้ว ใส่น้ำเปล่าทั้งหมดแปดช้อนเช่นเดียวกัน ก็คนส่วนผสม ให้พอละลายเข้ากัน ทุบเข้าไป ทีนี้ก็เอาไก่ลงหมักได้เลย ไก่ย่างแดงนะก็มีขายตามตลาดนัดต่างๆ บางที่ก็ทำขายแบบเป็นตัว บางที่ก็เป็นไม้นะ หรือว่าใช้โครงไก่ในการเอามาทำก็ได้ ก็ใช้ผงหมักแบบนี้ได้เลย ก็คลุกให้ส่วนผสมนะ โดนไก่ทั่วๆ พี่บ่าวก็จะหมักแบบนี้ไว้สักประมาณสองชั่วโมงก็พอ ระหว่างที่เราหมักไก่นะ ก็เอาไม้ปิ้งไก่เนี่ยมาแช่น้ำไว้ก่อน เพื่อให้มันเหนียวไม่หักนะ แต่พี่น้องพี่บ่าวก็หมักไปครบสองชั่วโมงนะ ทีนี้ก็จะเอาไก่มาเสียบไปในไม้ ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย ปึ๊บเข้าไป อ่า ด้านนี้ก็เอาลวดมามัด อืม ขยับขยับด้านนี้ให้มันดูใหญ่ๆขึ้นมาแบบนี้ อืม ก็กดหนีบไว้แบบนี้ อืม ก็เสร็จเรียบร้อยก็ได้แบบนี้นะ พี่บ่าวก็เสียบแล้วก็มัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อืม ทีนี้ก็เอาไก่ขึ้นมาย่างได้เลยนะ อืม แบบนี้เลย ได้สี่ไม้นะ ก็เต็มแผงเลย ในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว นะ รอแค่กลับด้านไปมา ให้เนื้อไก่สุกก็เรียบร้อย สำหรับพี่น้องที่สนใจผงหมักไก่ย่างสูตร Easy Food นะ ก็ไปดูได้ที่เพจ Easy Food Thailand บอกว่าดูจากเพจพี่บ่าวเขาจะมีส่วนลดให้ ส่วนช่องทางอื่นๆพี่น้องดูได้ที่คอมเมนต์บนสุดพี่บ่าวจะใส่ไว้ให้ อื้อหือดู สีน่ากินมากพี่น้อง ด้านเนื้อตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วพี่น้อง อืม เดี๋ยวรอด้านหนังนะ ใกล้สุกแล้วเหมือนกัน อือหือในส่วนของด้านหนัง ดูพี่น้อง สุกดี หน้าตาน่ากินมากนะอือหือดู แล้วก็ปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยโอ้ย หน้าตา แล้วพี่น้องก็ได้หน้าตาน่ากินเลย ไอ้ยาสีสันพี่น้องดู อือหือ อย่างนี้ก็สุกดี นะ เอาละพี่บ่าวแกะหั่นให้ดูปุ๊บเข้ามา อย่างนี้ อืมลองหั่นให้ดูพี่น้อง อย่างนี้นี่คือสุกดีแล้วพี่น้อง นี่อ่ะ ร้อนร้อน ทุบเข้าไป อืมก็ได้แบบนี้ ลองดู ทุบเข้าไป สีสันความน่ากิน อือหือ รสชาติอร่อยพี่น้อง แล้วก็มีความหอมของเครื่องหมัก อืม ใช้ได้ดีเลยพี่น้อง หน้าตา ไอ้ยาพี่น้องเออ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจว่าเมนูไก่ย่างแดงพี่น้องก็ลองทำดูนะและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง